ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง จังหวัดยะลา ราคาผักเริ่มมีการปรับตัวสูงขึ้น โดยเฉพาะผักชีและผักขึ้นช่าย ราคาผักชีจากกิโลกรัมละ สองร้อย บาท ขึ้นเป็น สามร้อย บาท และผักขึ้นช่ายจากกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขึ้นเป็น สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนผักชนิดอื่นก็ขยับขึ้นเช่นเดียวกันเกือบทุกชนิด เพื่อต้อนรับเทศกาลกินเจที่เริ่มในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ เช่นเดียวกับผักกาดหอมจากราคา เจ็ดสิบ บาทขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบ บาท ผักคะน้าจาก สามสิบ บาทขึ้นเป็น ห้าสิบ บาท ผักกวางตุ้งจาก สามสิบ บาทขึ้นเป็น ห้าสิบ บาท ต้นหอมจาก หนึ่งร้อย บาทขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ บาท และผักบุ้งจากกิโลกรัมละ สามสิบ บาทขึ้นเป็น สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท และยังคงมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบรายวัน ขณะที่แม่ค้าขายผักเปิดเผยว่าผักแพงหลายอย่าง โดยเฉพาะผักชีขายปลีกกิโลกรัมละ สามร้อย บาท หากเป็นผักชีจีน ส่วนผักชีไทยขายปลีกอยู่ที่กิโลกรัมละ สามร้อยห้าสิบ บาท ผักขึ้นช่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อย บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มะนาวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักคะน้ากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักไซซิม ราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักบุ้งจีน ราคากิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ที่ผักชีแพง เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในหลายจังหวัดของภาคกลาง ซึ่งเป็นแหล่งปลูกผัก ทำให้ผลผลิตที่ออกมาไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด สำหรับผักปีนี้เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา ปีนี้ผักแพงกว่า อีกทั้งยังมีเทศกาลถือศีลกินเจ ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ เชื่อว่าจะยิ่งทำให้ราคาผักนั้นแพงขึ้นไปอีก
อืม